เดี๋ยวจะอธิบายให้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 เข้าใจนะครับ ว่ามันเล่นยังไงครับ บังเอิญเราเล่น สาม ดี เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ ก็ก็ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะทีเนี้ย <coughs> จะบอกนะครับผม เวลาตอนนี้มันหงายท้องเนี่ย เอาคันเร่งขึ้น ฮอก็ลงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอาคันเร่งไว้ตรงกลาง ถ้าเราเอาคันเร่งลง ฮอก็จะขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็หันหาง หันอะไรเงี้ย มันก็กลับทิศทางหมด เราอยู่ในโหมดนี้มันก็จะกลับหมดนะครับเนี่ยฮะ
แป๊ะ แป๊บนึงนะ
เห็นไหมครับ มันสลับกลับทิศทางกันหมดนะครับ เนี่ยครับ เรา มันสามารถที่จะบินเดินทางได้นะครับ <coughs> ก็อยู่ที่เราจะไปนะครับ แต่อยากจะบอกว่าหันด้านข้างมันก็กลับทิศทางครับ เนี่ยครับ ซ้ายเข้า อ่า ซ้ายออกขวาเข้า เดินหน้าถอยหลังมันก็ มันกลับกันหมดนะครับ อยู่ท่านี้มันก็กลับ เห็นไหมครับ อยู่ท่านี้มันก็กลับ เดี๋ยวผมเอากลับคืนละ แบตรู้สึกว่าเริ่มจะไม่ค่อยดีละ เอาขึ้นไปก่อน เอาแล้วหนอ สวิตช์ A นะครับผม ดีดขึ้นครับ
อืม
อ่า มันจะสะบัดแรงนี้นะครับ แบตก็เริ่มอ้วนแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ กับฟังก์ชัน invert flip นะ อธิบายได้ไม่เต็มร้อยนะครับ แบต แบต แบตเก่านะครับผม เริ่มอ้วนละ อ่ะ เอาเป็นว่าฟังก์ชันต่อไปบินเลขศูนย์อัตโนมัติ ฟังก์ชันบินออโต้จะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ต่อมาก็ไปที่เลขแปดอัตโนมัติครับ บินได้ทุกฟังก์ชันนะครับผม ตอนนี้เริ่มจะเป็นเลขแปดแล้วนะครับผม อนาคตอาจจะมีเลขเก้านะครับ
ช่างสมบูรณ์เป็นคนออกแบบเหรอ
<laughs> ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ยังไม่เห็นเราเล่นกันแบบในโหมด จี พี เอส เลย เนี่ยครับ เราก็บินไปนะครับ นะครับ บินไปยังไงก็ได้ครับ พอหลงแล้วก็ปล่อยมือครับ บินไปเลยครับในโหมด จี พี เอส อ๋อ มันก็บินดีนะ อืม อืม อ๋อ หัวทิ่มมาเลย อ๋อ หนูแรงเหมือนกันนะเนี่ย เบรกซูดเป็นไงครับ เอามานี่มานี่นี่ อ๋อ ปล่อยมือเบรก